ทุกคนคะวันนี้พี่อุ๋มก็ได้พบกับน้องการแล้วนะคะ วันนี้พี่อุ๋มก็ได้พาน้องการเข้าไปสัมผัสนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ของวัดพืชอุดมนะคะ แล้วก็นรกทั้งหมด 31 ขุมนะคะ สวรรค์ถึง 7 ชั้นนะคะ วันนี้พี่อุ๋มก็พาน้องการเข้าไปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านยมราชและก็ทวยเทพเทวานะคะ ที่ปกปักรักษาแล้วก็หลวงพ่อไสวนะคะ วันนี้พี่อุ๋มก็พาน้องการเข้าไปดูนะคะ นรก 31 ขุมนะคะ เข้าไปนะคะ สัมผัสความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้เล่านะคะ เหตุการณ์นะคะ แล้วก็ความเป็นมาเป็นไปของการสร้างนรกนะคะ 31 ขุม วิหารพระพุทธเจ้าเปิดโลกที่มีสวรรค์ถึง 7 ชั้นนะคะ ว่ามาอย่างไรนะคะ ก็หลวงพ่อไสวนะ ท่านได้นิมิตนะคะ แล้วก็ได้สร้างตามนิมิตนะคะ จนสำเร็จนะคะ เป็นวิหารพระพุทธเจ้าเปิดโลกค่ะ วันนี้พี่อุ๋มก็ได้บอกกล่าวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละจุดนะคะ แล้วก็พาน้องการนะคะ ขึ้นไปยังสวรรค์ทั้ง 7 ชั้นนะคะ ไปบอกกล่าวทุกชั้นนะคะว่าน้องการนะคะ ทัศนะจะร่วมสร้างเพลงนะคะเล่าเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของวัดพืชอุดมพี่อุ๋มก็หวังว่านะคะ งานนี้จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ บทเพลงความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่น้องการเล่าขึ้นมาแล้วก็เขียนขึ้นมาเนี่ยจะปลุกนะคะให้ลูกหลานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ลูกหลานหลวงพ่อไสวนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อไสวเมื่ออดีตนะคะ ที่ร่วมกันสร้างวิหารพระพุทธเจ้าเปิดโลกนี้ไว้นะคะ ตอนนี้ก็ทรุดโทรมตามกาลเวลานะทุกคนพี่อุ๋มอยากให้นะคะ วิหารพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะคะ กลับมานะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็เฟื่องฟูทั้งทางโลกทางธรรมอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้พี่อุ๋มปรรณพัชร์นะคะ แล้วก็น้องการทัศนะนะคะ ก็จะทำเต็มที่นะคะ ให้งานนี้นะคะสำเร็จลุร่วงนะคะ แล้วก็บทเพลงนะคะที่น้องการนะคะขับร้องขึ้นมาเนี่ยเพื่อนะคะให้ทุกท่านที่ได้รับฟังหรือเห็นนะคะ จะได้รู้สึกว่าอยากกลับมานะคะ เยี่ยมชมวิหารพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะคะที่จำลองนรกและสวรรค์ทั้ง 7 ชั้นไว้นะคะ ก่อนกลับพี่อุ๋มก็ไปบอกกล่าวหลวงพ่อไสวนะคะ ว่าให้งานนี้สำเร็จลุร่วงนะคะ อย่าได้มีปัญหาติดขัดใด ๆนะคะ ขอให้น้องการทัศนะนะคะ และพี่อุ๋มทำงานนี้ให้สำเร็จนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่อุ๋มกับน้องการทัศนะด้วยนะคะ ทุกคน